วันนี้เรามาพูดถึงชีวิตของบุกหวานกันนะคะ มาศึกษาชีวิตบุกหวานกัน บุกหวานเป็นพืชตระกูลบุก ที่มีหลายสายพันธุ์มากนะคะ แต่ที่บ้านเรานิยมรับมารับประทาน คือบุกหวานเพราะว่าเขาไม่คัน ดั้งเดิมคนเฒ่าคนแก่ เขาจะเรียกว่าบุกบ้านนะ บุกคางคกบุกป่าเขาจะเรียกบุกป่า บุกคางคกเกิดขึ้นตามริมเขาริมลำธารน้ำนะคะ ผิวเขาจะ ผิวเขาจะไม่เรียบ ผิวเขาจะเป็นตุ่มเหมือนผื่นคางคก แล้วมันจะคันมาก อันนี้คือบุกหวาน หรือบุกบ้าน บุกหวานของเราผิวจะจะเรียบ แต่ไม่ถึงกับเรียบมาก ก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่จะไม่มีผื่นแบบบุกคางคก เขาจะไม่คัน นำมาประกอบอาหารคือ ปอกปอกเปียกออกแล้วแกงได้หรือทานสดได้เลยนะคะ หัวเขาก็เอาไปรับประทานได้ หัวเขาก็จะไปทำของหวาน ไปแกงป่าป่าแกงเป็นอาหารก็ได้นะคะ ประโยชน์ของบุกหวานมีเยอะมากนะคะ ทำกับข้าวได้ทั้งอีสานทั้ง กับข้าว แกงกะทิ แกงส้ม หรือจะเอาไป ย่างไฟมาทำเป็น เป็นซุปเป็น ยำเป็นอะไรก็ได้นะคะ บุกหวานเขาเป็น พืชล้มลุก ถึงฤดู ตุลาพฤศจิกาธันวา ต้นเขาจะแห้งยุบ แห้งยุบตายไปนะคะ พอเดือนมีนาเมษาฝนมาใหม่ เขาจะเริ่มแทงหน่อขึ้นมานะคะ ถ้าอายุหลายปี เขาก็จะต้นใหญ่ ตามหัว ถ้าเขาหัวใหญ่ต้นเกิดมาก็ต้นใหญ่นะคะ เราควรตัดกิน ต่อต้น ต่อหลุมหนึ่งที่เราปลูกนะจะมีต้นแม่อยู่หนึ่งต้น เราควรนำมาทำประกอบอาหารปีละครั้ง เพราะว่าพอขึ้นรอบสองเราก็จะปล่อยให้เขาเลี้ยงหัว แล้วหัวเขาก็จะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีแล้วเขาจะต้นใหญ่ขึ้นทุกปีนะคะ บุกที่เรารู้รู้กันคือ บุกคางคกคัน กินได้ทานได้ถ้าคนมีวิธี มีวิธีทำให้เขาหายคันนะ บุกไข่ บุกไข่ก็ก็คันนะคะ บุกหวานเราจะไม่คันนะคะ บุกคางคกจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เวลาหัวของเขาจะไม่มี จะไม่มีหน่อ จะไม่มีลูกเล็กออกข้างๆนะคะ เขาจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ถ้าเป็นบุกคางคก ถ้าเป็นบุกไข่เขาจะขยายพันธุ์ด้วยหัวบนใบนะคะ เขาจะมีหัวอยู่บนใบเรียกบุกไข่นะคะ แต่บุกหวานเราจะขยายพันธุ์ด้วยหัวหรือหน่อนะคะ หน่อเขาจะขึ้นออกมาข้างต้นแม่เขาอย่างนี้นะคะ เขาจะมีหน่อออกมาข้างๆต้นแม่ของเขา เราจะขุดลูกเขา ขุดลูกเขาออกไปขยายพันธุ์ ขุดหน่อเขาออกไปขยายพันธุ์นะคะ พาดูบุกหวาน เขาจะออกลูกเยอะเลย ข้างๆแม่เราก็ขุดออกเลยนะคะ ถ้าอยากให้ต้นแม่เขาต้นใหญ่ เวลาเราปลูก เรา เราปลูกด้วยหัวเนาะ แต่ละขุมเขาจะขึ้นมาเยอะมากนะคะ เราจะขุดลูกข้างแม่เขาออกไปปลูกที่อื่นขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ บุกเป็นพืชโตเร็ว เราใส่ปุ๋ย ส่วนมากที่นี่เราจะใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ เราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมี แต่ใครจะใส่ก็ได้นะคะ เขาก็จะโตงาม เขาก็จะโตเร็วนะคะ บุกเป็นพืชปลูกง่าย มีประโยชน์ทั้งใบทั้งลำต้นทั้งหัวนะคะ ใบอ่อน ไปทานสดกับส้มตำมะละกอได้นะคะ หัวเขาทำของหวานอร่อยมาก เวลาเราจะนำหัวมาทำของหวานคือเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ เราจะปอกเปลือกให้หนานิดนึง ให้เปลือกติดเนื้อนิดนึงแล้วสับเป็นชิ้น สับเป็นชิ้นเอาไปฝังดินไว้แล้วก็กบน้ำลดกบไว้เลย พอถึงฤดูของเขา มีนาเมขาเขาจะแทงหน่อขึ้นมานะคะ เขาไม่ตายนะคะ เขารักษาแผล เราพิสูจน์แล้ว เราผ่าเป็นชิ้น เขารักษาแผลจนถึงฤดูฝน เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมานะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายตายยากขยายพันธุ์ได้เร็ว เป็นพืชเศรษฐกิจได้ดีนะคะ เพราะตอนนี้มันเริ่มห่างหายจากบ้านเราไป เหลือน้อยมากแล้ว เราก็เลยนำมาอนุรักษ์ มาปลูกขยายพันธุ์ไว้นะคะ ถ้าใครทำโคกหนองนาเราอยากแนะนำ เพราะว่าเป็นพืชที่อยู่ใต้ร่มไม้แดดลำไรได้ดีนะคะเราเราปลูกป่าโคกหนองนา ข้างล่างต้นไม้เราปลูกพืชอื่นมันจะอยู่กันไม่ได้เราก็จะพืชเราจะปลูก ประเภทบุก ประเภทอีลอกดอกกระเจียวกระชายนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ได้ดีนะคะ เวลาเราปลูก <coughs> เราจะแคะลูกเขาออกมาขาย จำหน่ายให้เพื่อนๆ คนที่อยากจะปลูก หน่อเล็กก็ยี่สิบหน่อใหญ่สามสิบ ขยับไปตามราคาขยับไปตามขนาดนะคะ เราจะขายตามขนาด เรามีให้ทั้งหน่อละเป็นร้อยเลยนะคะหน่อใหญ่สมบูรณ์เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้ศูนย์แปดหก ไม่ใช่ โทษทีนะคะ ศูนย์แปดสามหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด สนใจโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราย้ำเบอร์โทรให้นะคะ ศูนย์แปดสาม หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเป็นพืชที่ปลูกคู่กันกับโคกหนองนาได้ดี เขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่เรื่องมากสำหรับคนที่ ไม่อยากใช้สารเคมี เขาไม่มีศัตรูพืชอะไรนะคะนานๆทีจะเจอบ้งมากินที แต่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมีนะคะ เราไม่ได้ใช้สารพิษอะไรเลยเราปลูกบุกคือธรรมชาติมาก ถ้าใครมีขี้วัวขี้ควายก็ใส่ได้ถ้าใครอยากใส่ ปุ๋ยเคมีก็ใส่ได้แต่ที่นี่เราไม่ค่อยใช้กันนะคะ เราทำโคกหนองนาเราจะปลูกแบบธรรมชาติมาก ถ้า ถ้าหัวใหญ่เขาก็จะขึ้นมาต้นใหญ่มากนะคะ อันนี้คือเราปลูกกลางแจ้งนะ เราปลูกกลางแจ้งเขาก็จะต้นเตี้ย ถ้าเราปลูกแดดมั่งร่มมั่งเขาจะต้นสูง ถ้าเราใส่ท่อเขาก็จะสูงใหญ่ไปตามท่อ แล้วสีขาวสวยกินหวานนุ่มอร่อยนะคะเวลาไปทำยำทำแกง อันนี้เราปลูกโชว์ให้ดูเราให้ดูความแตกต่างของบุก ที่ใส่ท่อและ อยู่ในร่ม และกลางแจ้งแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้คือเราปลูก อันนี้คือกลางแจ้งเลย เขาจะขยายพันธุ์ออก หน่อเขาจะแตกออกมาด้านข้างนะคะ แตกกอออกแต่ละต้นจะแตกกอเยอะแยะ วันนี้เรามาพูดเรื่องบุกให้ฟังนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ใครสนใจ ก็โทรมาเบอร์ที่บอกไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม โคกหนองนาเรา เราทำธุรกิจปลูกบุกปลูกอิลอก อีลอกเราก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้คืออีลอกดอกหอมเป็นจะเป็นใบแบบนี้ แต่ใบเล็กๆนี่คืออีลอกคันหอกหรืออีลอกหางควาย เราเพาะพันธุ์ไว้เยอะเลยนะคะ เรามีต้นพันธุ์จำหน่ายให้นะคะ อีลอกหางควายต้นละยี่สิบบาท อีลอกดอกหอมต้นละสิบถ้าต้นใหญ่นะ ต้นเล็กต้นละห้านะคะ แต่ลูกค้าเสียค่าส่งเองเรามีเก็บเงินปลายทางให้นะคะ สำหรับใครทำโคกหนองนาเหมาะมากนะคะคือพืช พืชตระกูลหัว พืชตระกูลล้มลุก เขาอยู่ตามป่าได้ดีมากนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกด ติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ